ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรคือตั้งแต่ศึกแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมลืมอะไรไปอย่างนะฮะก็วันนี้เลยถือโอกาสอยากจะทำสิ่งที่ตัวเองลืมทำนะตั้งแต่ศึกแดงเดือดจบสิ้นลงไปเมื่อวานนี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเด็กผีแม่งก็ออกอาละวาดกันทำให้โลกเนี่ย ไม่สงบสุขใครบอกว่าลิเวอร์พูลแพ้แล้วโลกจะสงบสุขเนี่ย นะฮะต้องมีข้อยกเว้น นะคือจริงๆถ้าลิเวอร์พูลแพ้แล้วโลกสงบสุขเนี่ยจริงหรือเปล่า นะคำตอบคือจริงแต่ข้อยกเว้นคือถ้าลิเวอร์พูลแพ้แมนยู โลกไม่สงบสุขนะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะฮะคือตั้งแต่ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นแหละเด็กผีของพวกเราก็ออกอาละวาดกันนะฮะสนุกสนานกันเลยทีเดียวเริงร่าโอ้โห เล่นเข้าไปทั่ว นะฮะคิดไปคิดมา ก็เด็กผีพวกกูนี่แหละน่ากลัวใช่ย่อยนะฮะส่วนสิ่งที่ผมอยาก จะทำนะฮะแต่ยังไม่ได้ทำตั้งแต่จบศึกแดงเดือดก็คือ ต้องถือโอกาสเนี้ยนะครับขอโทษพวกพี่ๆด้วยนะฮะขอโทษด้วยที่ไปหยุดนะฮะไปหยุดเส้นทางการคว้า4แชมป์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ เนื่องจากว่าหลายท่านเลยนะฮะ หลายท่านเลยแฟนบอลที่จัดอยู่ในประเภทเด็กหงส์เนี่ยหมายมั่นปั้นมือตั้งความหวังเอาไว้นะฮะว่า ฤดูกาลนี้นะฤดูกาลส่งท้ายเจอกันครับอยากจะให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้4แชมป์นะตั้งเป้าเอาไว้เบื้องต้นคือ4แชมป์และแมนยูดันไปหยุดนะครับเส้นทางการคว้า4แชมป์ นะเท่ากับว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเต็มที่นะจะได้แค่3แชมป์นะมีลุ้นเหลืออีก2แชมป์ก็คือพรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกกับ ยูโรปาลีกก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยที่ แมนยูไปดับฝัน4แชมป์นะไปเคลียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยตกรอบ FA ครับอย่างเจ็บแสบนะก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะนะพยายามอย่างนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยกันรณรงค์ด้วยแล้วกันให้เด็กผีเนี่ยส่งกำลังใจไปช่วยลิเวอร์พูลเป็นพิเศษในศึกยูโรปาลีกนะครับเอาให้ทะลุไปถึง รอบชิงชนะเลิศที่กรุงดับลินประเทศไอร์แลนด์ให้ได้ นะเอาใจช่วยเป็นพิเศษเลยแล้วก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเอาใจช่วยลิเวอร์พูลในถ้วยยุโรปมากขนาดนี้มาก่อนแต่ปีนี้ครับนะผมจะเป็นตัวแทนของเด็กผีขออนุญาตนะวิสาสะตัวเองแล้วกันเดี๋ยวผมจะเป็นกระบอกเสียงให้ช่วยกันเชียร์พวกพี่ๆนะเอ้าสู้สุดใจพวกพี่ๆใน ยูโรปาลีกนะครับอย่างน้อยๆ นะทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศให้ได้ก่อน นะครับแล้วก็นัดชิงเนี่ยค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่า จะเป็นยังไงนะครับก็ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าคู่แข่งที่เหลืออยู่เส้นทางการจับสลากนะโอ้โหต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบนะอ่ะ ทีนี้มาพูดถึง นะครับศึกแดงเดือดที่เพิ่งจบลงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ถามว่าพูดถึงทำไมนะฮะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการพูดถึงด้วยความรู้สึกนะครับว่าหลังจบเกมเนี้ยนะหลังจากที่แมนยูยัดเยียดความปราชัยให้กับลิเวอร์พูลแบบสุดแสนจะดราม่านะฮะเป็นเกมที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำเนี่ยแล้วอะไร จะเกิดขึ้นนะครับและอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป พวกเขาครับ คือผมอยากจะบอกแบบนี้นะฮะคือ หลังจากที่ดูซ้ำอีกรอบแล้วก็ดูไฮไลท์อีกหลายรอบนะฮะผมแม่งบ้าเห่อชิบหายเลยดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกดูวนไปวนมานะฮะจังหวะที่ดาร์วินนูนเยสจ่ายบอลพลาดโดนฉกไปยิงตีเสมอเป็น 3-3 จังหวะลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะฮะที่ วาตารุเอนโดกับฮาวิเอลเลียตนะฮะพุ่งเข้าไปแล้วก็เกิดอาการกักกักสมกึกสมกักนะฮะแล้วบอลทะลักไปถึงอเลฮันโดกานาโชลากไปจ่ายให้กับอามัดดิยาโลยิงมีอยู่ช่องเดียวเนี่ย ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกดูไปก็อมยิ้มไปนะครับหลังจากที่ดูจบปุ๊บ มานั่งนึก เกมนี้เนี่ยนะทั้งฤดูกาลเอาเฉพาะฤดูกาลเนี่ยพอเกมนี้นี่น่าจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของแมนยูในฤดูกาลนี้ นะทั้งในแง่ของฟอร์มการเล่นนะครับจิตใจนะฟอร์มการเล่นก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้ดีอะนะเล่นได้น่าประทับใจนัดหนึ่งนะแล้วก็จิตใจนักสู้ก็เปล่งมันออกมาทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ช่วงต้นครึ่งหลังยันไปถึงนาทีที่เกือบจะ80เนี่ยโอ้โหมึงเป็นรองเขาแบบสุดกูเลยโดนเขากดโดนเขา เล่นลิงชิงบอลนะฮะสาธิตวิธีการต่อบอลทำชิ่งอยู่ข้างเดียวนะครับแต่โดยรวมแล้วก็อาจจะมองได้ว่าเป็นเกมที่พลพรรคปีศาจแดงเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอัตราความเมามันของเกมนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่สนุกสนานตื่นเต้นนะฮะเร้าใจกระชากอารมณ์นะมีหลายรสชาติยิงกันสนั่นจอ นะมีใบแดงมีผัดกันลุกผัดกันรับผัดกันยิงนะฮะมีล่อเป้าคือพูดง่ายๆว่าทั้งสองทีมเนี่ยต่างฝ่ายต่าง ที่จะเปิดเกมรุกพยายามที่จะทำประตูกัน ความสนุกสนานอัตราความเมามันของเกมเนี่ยมันก็เลยสูง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้ศึกแดงเดือดที่แมนยูชนะลิเวอร์พูล 4-3 เนี่ยถือว่าเป็น เกมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้ของตัวเอง ของตัวเองของตัวเองนะใครจะมองว่าเป็นเกมนู้นเกมนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่า ต่างคนก็ต่างมุมมองกันไปนานาจิตตังกันไปนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ย ให้เป็นเกมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลนี้แล้วก็เป็นเกมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดถึงชัยชนะนัดเนี่ยถ้าพวกพี่ๆดูอยู่นะฮะ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยคือผมอาจจะ นานๆทีนะเขาเข้าใจหน่อยคนมันอัดอั้น คนมันโดนกดทับมานานนะฮะมันเวลามันระเบิดออกมาเนี่ยแม่งเหมือนภูเขาไฟที่อัดอั้นนะครับไม่ได้ระเบิดมานานอ่ะก็ต้องขออภัยด้วยแหมพูดไปแล้วเดี๋ยว เขาจะหมั่นไส้นะฮะเขาจะเกลียดพานเกลียดที่หน้าเราอีกนะก็คือพูดถึงชัยชนะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นชัยชนะที่มีคุณค่าสูงมากนะอาจจะขออนุญาตใช้คำว่าเป็นชัยชนะที่ทรงคุณค่าแล้วก็มีความยิ่งใหญ่เพราะพี่ๆฟังดีๆนะถ้าฟังอยู่ ทำไมผมถึงคิดแบบนั้นคือผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากมาตรฐานสูงนะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาตรฐานสูงอุดมด้วย passion นะอุดมด้วยความหื่นกระหายอุดมด้วยความเหิม นะอุดมด้วยความ มุ่งมั่นนะอุดมด้วยความคึกคะนองในการกีฬา และที่สำคัญ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เจสันมากนะเป็นทีมที่มีความเจสันมากบางคนงงนะฮะเจสันเฮียแล้วมึงไอ้บูไอ้สัตว์อยู่ดีก็บอกว่ามีความเป็นเจสันคือเอาตรงๆคือตายยากไอ้สัตว์เคยดูไว้เจสันน่ะแม่งตายยากนะฮะ อ๋อแก่ไป <laughs> ไม่ดูเฮียนะคนรุ่นผมรู้จักกันหมดอะเจสันคริสตัลเลกไอ้สัตว์นะตายยากขนาดเอาถังแก๊สยัดตูดนะเอาปืนลูกซองยิงตูมระเบิดนะฮะแม่งไม่ตายแม่งโผล่มาขอยาหมองไอ้สัตว์ก็เรียนตามตรง ลิเวอร์พูลมีเป็นทีมที่มีความเป็นเจสันสูงมากคือตายยากตายเย็นเพราะฉะนั้นถ้าคุณยัดเยียดความตายยัดเยียดความปราชัยให้กับลิเวอร์พูลได้เนี่ยโอ้โหแม่งคือสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าชัยชนะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเหนือลิเวอร์พูลเป็นชัยชนะที่สุดยอดเป็นชัยชนะที่ มีคุณค่าเป็นชัยชนะที่ มีความยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นนะฮะก็อยากให้นักฟุตบอลอยากให้นักเตะพันอสูรทุกตัวที่อยู่ในสนามที่ได้ลงเล่นที่มีส่วนร่วมเนี่ย จดจำนะฮะ moment นะครับความรู้สึกอารมณ์นะครับจดจำเอาไว้ในหัวสมองให้มันจงหนักเลยจดจำเอาไว้ให้ดีๆว่า moment แบบนี้แม่งสุดยอดขนาดไหน นะครับเพื่อที่จะนำเอาไปใช้ในเกมต่อๆไปเฮ้ย moment แบบนี้เฮียแม่งมีความสุข moment แบบนี้แม่งโอ้โหแม่งพุ่งพล่าน moment แบบนี้แม่งปลาบปลื้ม moment แบบนี้แม่งแบบมันเป็นอะไรที่แบบ อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกพวกมึงจำเอาไว้ดิ นะพวกมึงจดใส่สมองเอาไว้ นะพวกมึงแบบทำให้ได้อย่างนี้ทุกนัด moment แบบนี้ทำให้ได้แบบนี้ทุกนัดเหมือนที่ลูกพี่รอยคีนเขาออกมาวิจารณ์นะครับจบเกมเนี่ยรอยคีนเขาออกมาสอนน้องเลยเขาบอกเฮ้ยพวกมึงไอ้สัตว์จำอารมณ์และความรู้สึกที่ชนะลิเวอร์พูลเอาไว้เลยนะจงจำเอาไว้เลยเพื่อที่จะปลูกฝังนะเป็น DNA เป็น เป็นนิสัยให้มันปลูกเป็นนิสัยของแมนยูเลยเฮ้ยนี่ไง นี่คือแมนยูของจริงนะครับนะแล้วมันก็แสดงให้เห็นนะคือผมพูดเรื่องนี้พูดเป็นประจำ ว่านักเตะแมนยูว่าเอริกเทนฮากกุนซือคนปัจจุบันเนี่ยชอบด้อยค่าทีมตัวเอง ชอบดูถูกดูแคลนศักยภาพของตัวเอง นะอย่างเทนฮากอะแม่งพูดไอ้ทีมชุดนี้เล่นตามปรัชญาเหมือนตอนที่ผมอยู่อาแจ็กซ์ไม่ได้เล่นไม่ได้เหี้ยอะไรถ้ามึงไม่ทำนะฮะถ้ามึงไม่ฝึกฝนนะครับมึงปอดแหกมึงขี้ขลาดเองมึงเน้นผลการแข่งขันไอ้สัตว์มึงกลัวตูดร้อนมึงกลัวโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยผลการแข่งขันไม่ดีกลัวจะเสียตำแหน่งกลัวจะถูกปลดออกจากตำแหน่งทีมอื่นน่ะเขาวางปรัชญานะฮะวางโครงสร้างให้ทีมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปหาผู้เล่นนะที่ตรงตามปรัชญาตรงตามระบบตรงตามคอนเซปต์รูปแบบของตัวเองแล้วค่อยๆไป นะแมนซิตี้เขาก็ทำแบบนี้อาร์เซนอลเขาก็ทำแบบนี้ลิเวอร์พูลพวกพี่ๆเขาก็ทำแบบนี้ แม้แต่บอร์นมัธเขาก็ทำแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเอริกเทนฮากเลิกดูถูก ลูกทีมตัวเองได้แล้วเช่นกัน นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เล่นกันได้มุ่งมั่นตั้งใจ คือถ้าจะเอาผู้มึงก็เอาได้ ไอ้เหี้ยค่าตัวแพงๆค่าเหนื่อยแพงๆ ไม่ใช่พวกไก่กาละเล่ไอ้สัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะเกมกับลิเวอร์พูลต่อบอลทำชิ่งแก้ press กันขึ้นไปไล่บอลขึ้นไปบีบขึ้นไป press ก็ทำได้ไอ้สัตว์นะทำได้ทำไมจะทำไม่ได้เล่นเกมรุกมึงยิงลิเวอร์พูลน่ะทีมที่เกมรับแม่งแข็งแกร่งทีมที่แม่งมีเฟอร์จิลฟันได นะทีมที่แม่งมีนายทวารอย่างน้องลูกหมีเฝ้าเสาอะมึงยิงเขาต้อง4ดอกไอ้สัตว์ทำไมจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้น เลิกดูถูกเลิกด้อยค่าตัวเองนะฮะแล้วก็เอริกเทนฮากผมบอกแบบนี้นะฮะ ผมหมดศรัทธากับกุนซือผู้นี้ไปนานแล้วแต่ครั้งนี้นะครับประกาศฟังโดยทั่วกันเลยผมยอมให้อภัยเอริกเทนฮากก่อนนะยอมให้อภัยก่อนเพราะว่าวางแผนนัดล่าสุดเนี่ยวางแผนแก้เกมปลุกใจลูกทีมได้ดีอะยอมให้อภัยยอมให้โอกาสนะครับทำทีมไปแต่มีข้อแม้ยึดตามปรัชญาของตัวเองอย่าเน้นผลมาก นะครับเข้าใจว่าเฮ้ยผลการแข่งขันมันสำคัญเข้าใจ แต่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอัตลักษณ์ของปีศาจแดงคือการเล่นเกมรุกนะครับไม่ใช่เล่นกับฟูแล่มในบ้าน เล่นกับเอเวอร์ตันในบ้านนะครับโอ้โหให้เขาล่อเป้าให้เขาครองบอลมากกว่าไม่ใช่ไปเยือนลูตันนะฮะแล้วไปเล่นเกมรับไม่ใช่แมนยู คือถ้าจะเล่นแบบเนี้ยถ้าจะเจอแมนซิตี้ไม่ว่ากันเจอเซนนอนเจอลิเวอร์พูลไม่ว่ากันแต่ถ้าเจอลูตันเจอบอร์นมัธเจอฟูแล่มเจอเบิร์นลีย์มึงต้องเอาตายไม่ใช่เน้นผลการแข่งขันนะครับนะก็ ขอตรงนี้ไว้แล้วกันผมยอมให้อภัยเอริกเทนฮากไปอีกนิดนึง นะครับแล้วก็ที่สำคัญมีคนถามแล้วชัยชนะนัดเนี้ยนะชัยชนะในศึกแดงเดือดเนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนในฤดูกาลนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าพี่ ผมบอกนี้เลยนะฮะผมโคตรมั่นใจเลยสัตว์ไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจปีศาจแดงนะฮะเห็นเล่นดีเห็นแบบโอ้โหไอ้เหี้ยชนะลิเวอร์พูลได้เดี๋ยวคอยดูเกมหน้าเจอเบรนท์ฟอร์ดมันจะแบบนี้มันจะผีเข้าผีออกนะหวังว่าจะยืนระยะได้แต่ถามว่าไว้ใจได้ไหมตอบเลยว่าไม่ได้ครับ